อย่างนี้เดี๋ยวให้ ศิลปินทักทายแฟนคลับนิดนึงเริ่มจากพี่รุจก่อนเลย
สวัสดีครับรุจ ศุภรุจครับผมเดอะสตาร์10เนาะ
เฮ้ย
ด้วยความที่อายุน้อยสุดบนเวทีนี้
10 หรือ 4ครับ
ฮะ ไม่เป็นไรเราไม่เคยรู้
<laughs>
ใช่ครับพี่ครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องรุจด้วยค่ะ คนแรกอ่ะคนที่สองอ่ะมีไมค์แล้วนี่
มีแล้ว
โอเค
สวัสดีครับ แอมภูริกุลกิจนะครับเดอะสตาร์7ครับผม
พี่แอมค่ะ ด้านนู้นบ้าง
สวัสดีครับดิวเดอะสตาร์9ครับผม
เสียงเป็นเอ็กโคนะคะนอกเหนือจากเราเป็นเดอะสตาร์21ละกัน เราล่วงหน้าไปเลยหลายสิบปีนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญสำหรับนะคะพี่ๆที่น่ารักนะคะผู้บริหารจากทางเทสโก้โลตัสนะคะขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกับศิลปินนะคะท่านแรกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้อำนวยการร้านเทสโก้โลตัส เอ็กซ์ตร้าพลัสมอลล์สาขาศรีนครินทร์นะคะคุณสุรเชษฐ์จันทมิตรค่ะ ปรบมือเกียรติเราท่านที่สองเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้จัดการศูนย์เอ็กซ์ตร้าพลัสมอลล์สาขาศรีนครินทร์นะคะคุณนพมาศสุขศรีค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ และคิวต่อไปเนี่ยนะคะใครมีบัตรคิวถ่ายรูปกับพี่รุจนะคะรายงานตัวด้านข้างเวทีมุมด้านฝั่งร้านฟูจิได้เลยนะคะ บัตรคิวถ่ายรูปนะคะของพี่รุจนะคะรายงานตัวด้านล่างฟูจิค่ะแล้วก็ นอกเหนือจากการถ่ายรูปร่วมกันแล้วนะคะทาง P&G เองนะคะก็มีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับนะคะทางส่วนของผู้บริ